The arriving train is a rapid train number 167 from Krungthep Aphiwat to Kantang. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 2. Thank you.
บ้านโป่งนะครับก็อยู่ใกล้กาญจนบุรีนะครับแล้วก็มี ชาวต่างชาติบางคนนะครับมาทำงานมาพักอาศัย เที่ยวแถวนี้ด้วยก็จะเห็นว่ามีผู้โดยสารต่างชาติตลอดนะครับ ทุกค่ะทุกค่ะ ตัวเก่าไหน
พันสองเหรอ พันสองไปนาน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
เดี๋ยวจะไปรอตรงนู้นเลยก็ตากฝนนะ
และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
<laughs> จะไปรอตรงนู้นเลยก็ตากฝน
ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทาง
ไอ้ครอบครัวเดินทางบ่อย
อืมฮะ
สถานีกันตัง
เดินทางบ่อย
ครับ
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของ
ไปกลับไปกลับบ่อย ผมว่ามันน่าจะมีบ้านอยู่แถวนี้ไง
อ๋อ
ขบวนรถเป็นที่โดยสาร
มันไปกลับบ่อย
ก็ได้ยินอยู่ว่าอะไรเขาไปซื้อบ้านอยู่กันเมืองกาญอะ
เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
เออ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อ
ไปกลับบ่อย
พอเดี๋ยวนี้
ออกจากสถานีบ้านโป่ง
รัฐบาลเราช่วงหลังก็เหมือนให้สิทธิ์นะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
ซื้อได้อะไรได้ ไม่ต้องมาผ่านนอมินีแล้ว
มีมอไซค์สองคันเลยเที่ยวเนี้ย
สถานีเพชรบุรี
ฮะ
มอ85ก็ไปคันนี้คัน
สถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
อ๋อ ไปได้เนี่ย
ไม่ได้
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสาร
ไอ้พวกนี้มันปฏิเสธไม่ได้ไง มันมีขบวน
ครับ
ทุกท่านที่โดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
เดียวอะ
ขอขอบคุณค่ะ
มันลงไปครับ 167โดยสารสินค้าดีพี่เดินทางต่อเลยครับ สองคนแหมหาไฟฉายเล็กๆกระบอก
เอาแบบของนายสอนเนี่ย
ส่งสัญญาณให้เราหน่อยฮะ
เอาแบบของนายสอนตัวนิดเดียว วางโล่
ส่งสัญญาณให้เราหน่อยเราก็แค่มืดๆเลยไม่มีไฟมองเห็น
เนี่ย เอ๊ะบางทีก็วอมาเนี่ยวันนี้ไม่ได้พกมา
คุยกันในวิทยุไลน์